ทำนายดวงชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์ในในเดือนมีนาคม สองห้าหกหก คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิบห้า กันยายนของทุกปี ตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนของทุกปีค่ะ คลิปนี้นะคะสามารถใช้ดูได้ทั้งชาวลัคนาสิงห์กับชาวราศีสิงห์ ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีในเดือน กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ดวง สิบสอง ราศีในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ให้ติดต่อทางไลน์ ให้ติดต่อทางไลน์เท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาไลน์มาที่ ท่านใดที่สนใจกรุณาไลน์มาที่ เอทารอตสองสี่กับปัญญาห้าเก้าเก้า เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะคะ ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ปัญญาห้าเก้าเก้า A แล้วก็เอทารอตสองสี่ A E T A R O T สองสี่ P A N Y A ห้าเก้าเก้า ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด เราจะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ในการ เปิดทำนายดวงนะคะ คุณจะทะเลาะกับเพศตรงข้าม เพราะความหึงหวง คุณจะทะเลาะกับเพศตรงข้าม เพราะความหึงหวง ความหวาดระแวง คุณหึงหวงคนรักมากจนเกินไป ในเดือนมีนาคมเนี่ย คุณจะเดือดร้อน เพราะ มีดวงที่คุณจะเดือดร้อน เพราะคนอายุน้อยกว่า คนอายุน้อยกว่าจะเป็นต้นเหตุให้คุณเดือดร้อนได้ค่ะ อืม คุณเป็นเจ้าแม่แฟชั่นเลยนะ อืม เนี่ย ได้ไพ่นางฟ้าแห่งแฟชั่นน่ะ แบบ ในเดือนมีนาคมเนี่ย คุณจะหมดเงินไปเยอะเลยกับการซื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ในเดือนมีนาคม สองห้าหกหก เนี่ย คุณจะหมดเงินไปเยอะกับการซื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย การแต่งตัว การแต่งหน้า คุณจะ คุณจะมีการเปลี่ยนลุคของตัวเองเพื่อดึงดูดความสนใจของเพศตรงข้าม เนื่องจากไพ่ใบนี้หมายถึงผู้หญิงซึมเศร้า ทำงานหนักหักโหม สุขภาพไม่ค่อยดี แต่ใบนี้แปลว่าจะฟื้นไข้จะหายป่วย ในดวงของคุณนะ ช่วงเดือนมีนาเนี่ย อันเนี้ย อโลหะเนี่ย จะฟื้นไข้ จะหายป่วย มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวเกาะ ในเดือนมีนาคมเนี่ย มีดวงจะได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวเกาะ จะฟื้นไข้ จะหายป่วย คุณทำงานหนักหักโหมจนเกินขีดความสามารถ ก็เลยป่วย คุณจะหมดเงินไปเยอะกับการซื้อเสื้อผ้า เครื่องสำอาง อันเนี้ยหมายถึง Duchess Violet เนี่ยก็คือแบบผู้หญิงที่แบบเป็นทุกข์ในความรักอ่ะ ไม่สมหวังในความรัก อกหัก รักเขาข้างเดียว ข้าวเหนียวนึ่ง รักเขาข้างเดียว ข้าวเหนียวนึ่ง พอน้ำมาไม่ถึงดอกบัวก็แห้งเหี่ยวตาย อันนี้ก็เหมือนกัน อดีตที่หลอกหลอน อดีตที่หลอกหลอน อยากจะคืนดี อันนี้คืออดีตที่หลอกหลอน อยากจะคืนดีกับคนรักเก่า อันนี้เข้าวัดเนี่ย เข้าวัดเข้าวา เข้าสู่ทางสมาธิปฏิบัตินั่งสมาธิกรรมฐาน อันนี้คือต้องการเนี่ย The past return for a time อดีตย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเวลาในอดีตจะย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในเดือนมีนาคมเนี่ยจะได้เจอเพื่อนเก่า แฟนเก่า มีดวงที่ท่าน มีดวงที่ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่า แฟนเก่า โดยบังเอิญจ้ะ Sweet memory คุณน่ะจะพยายามทำตัวเองให้สวยขึ้นน่ะ เพราะคุณน่ะอยากจะสมหวังในความรักอ่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะปรารถนาอยากจะมีความรัก แม่มดวูดู คุณอาจจะไปหาพวกร่างทรง ไปหาหมอผี ไปเอาพวกสีผึ้งมหาเสน่ห์มนตราอะไรมาเงี้ยแบบ มนตรามหาเสน่ห์สีผึ้งแห่งความรักและความ ลุ่มหลง มาดูกันต่อนะคะ ในเดือน ในเดือนมีนาคมเนี่ยคือคุณน่ะแบบจะไปดูดวงกับเอ่อ เหมือนคุณจะไปดูดวงกับหมอดูคนหนึ่งนะ ซึ่งหมอดูคนเนี้ย เขาจะอยู่ใกล้ๆแม่น้ำใหญ่อะ คุณจะไปดูดวงกับหมอดูคนหนึ่ง ซึ่งหมอดูคนเนี้ยเขาจะมีบ้านอยู่ใกล้ๆแม่น้ำใหญ่ บ้านของเขาอ่ะจะอยู่ใกล้ๆแม่น้ำ อาจจะอยู่ใกล้ทะเล ใกล้ใกล้เขื่อน ใกล้ทะเล ใกล้แม่น้ำอ่ะ เหมือนคุณอ่ะโดนคนกลั่นแกล้ง เจอ เหมือนคุณอ่ะเจอคนกลั่นแกล้ง เจอคนอิจฉา คุณเลยจะไปหาหมอดูคนหนึ่ง เพราะว่าคุณอ่ะมีความทุกข์ในความรัก คุณเลยอยากจะไปหาหมอดูเก่งๆ ซึ่งหมอดูคนเนี้ยเขาจะมีบ้านอยู่ใกล้ทะเล มีบ้านอยู่ใกล้ทะเล มีบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำใหญ่ เพราะว่าคุณโดนกลั่นแกล้งด้วยนะ ส่วนหนึ่ง นางเงือก เอล เอ๋มองว่าคุณอยากจะคืนดีกับแฟนเก่า แล้วคุณอาจจะไปหาพวก ร่างทรงหมอดูหมอผีอะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนกับว่าคือคุณน่ะต้องการจะคืนดีกับคนรักเก่า คุณเลยจะไปหาพวกร่างทรง ไปหาหมอผี ไปหาร่างทรง ไปหาหมอดู ชีวิตของคุณในช่วงเดือนมีนาเนี่ย คุณอ่ะจะเที่ยวค่อนข้างเก่ง ถ้าพระอาทิตย์ไม่ตกดิน ถ้าพระอาทิตย์ไม่ตกดินไม่เข้าบ้านอ่ะ คุณก็มีดวงที่จะได้คืนดีกับคนรักเก่านะ โอกาสที่ว่าจะได้คืนดีกับคนรักเก่าอะมี แต่คำแนะนำจากไพ่เนี่ย คุณควรจะทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วสิ่งดีๆจะตามมา ประกอบกับว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบจมปลักอยู่กับอดีตอะมากจนเกินไป และสิ่งนี้มันทำให้คุณเนี่ยหมดโอกาสที่จะเบ่งบาน เพราะว่าคุณจมปลักอยู่กับอดีตที่มันเจ็บช้ำอะทั้งๆที่ในปัจจุบันมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะไป เมื่อก่อนคุณลำบาก ตอนนี้คุณสบาย แต่คุณก็ยังเอาช่วงเวลาที่แย่ๆในอดีตอะเก็บมาทำร้ายตัวเอง ไพ่บอกให้คุณน่ะนอนหลับพักผ่อนให้มากนะ เพราะว่าสุขภาพของคุณน่ะไม่ดี อันเนี้ยเป็นหมอดูนะ เป็นนักโหราศาสตร์อะ ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะไปหานักโหราศาสตร์ ให้คุณนอนหลับพักผ่อนมากๆ ให้คุณตั้งใจทำงานไปอ่ะ อันเนี้ยกสิณไฟนะ ไฟ ไฟเมจิก ให้คุณไปหานักโหราศาสตร์อ่ะ ให้ซื้อเทียนคู่อ่ะไปถวายวัด ให้คุณอ่ะซื้อไอเนี่ย ซื้อ ซื้อเทียน ซื้อหลอดไฟนีออนอ่ะ ให้คุณซื้อ ให้คุณซื้อเทียน หรือซื้อหลอดไฟนีออนอ่ะ สักหนึ่งคู่อ่ะ ไปถวายวัด จะช่วยให้ชีวิตของคุณอ่ะ มีความสุขขึ้น คุณต้องการที่จะเอาชนะใจคนรัก แต่มันเป็นไปไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณอาจจะไปรักคนที่ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรือไม่ก็ผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้คบคุณแค่คนเดียว เขาก็คบคนอื่นด้วย คุณต้องการที่จะปรับปรุงตัว คุณต้องการที่จะซื้อบ้านซื้อที่ อันนี้คือตู้เซฟนะ financial constraint เป็นตู้เซฟที่แบบไม่มีตังค์ มีแต่หยักใยแล้วก็มีแบงก์เก่าๆวางอยู่ คุณอยากจะซื้อบ้าน คุณอยากจะซื้อที่ แต่คุณไม่มีเงิน นางฟ้าที่ชอบ มิวสิก คุณจะรู้สึกดีขึ้นนะ เมื่อคุณได้ร้องเพลง คุณจะรู้สึกเบิกบานและรู้สึกดีขึ้นเมื่อได้ฟังเพลง บทสรุปค่ะ ในเดือนมีนาคมเนี่ยก็มีเกณฑ์เดินทางไกล ขอให้ท่านโชคดี รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นไม่ได้รับดูดวงฟรีใต้คลิป ท่านใดที่สนใจกรุณาไลน์ติดต่อมา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปขอให้ท่านโชคดีค่ะ